เดี๋ยวจะทดสอบของชุมแพครับ ก็เป็นพื้นเรียบ กระบะพื้นเรียบครับ เป็นเครื่องของลูกค้าครับผม โอ้ ใส่ยางเรเดียลอย่างเท่เลย โอ้ ถ้าได้ทดสอบแบบนี้แล้วไม่นานครับ เดี๋ยวจะได้ส่งแล้ว เผลอๆ ก็จะส่งคืนนี้อะ ชุมแพ จังหวัดอะไรไม่รู้ครับ เครื่องกี่แรงเนี่ย 14 แรงหรือเปล่า เป็นเครื่อง RT โอ้ 10 แรง RT 100 โอ้ กำแล้ว จะไหวไหมเนี่ย เฮ้ย ใส่เกียร์ถอยไม่เป็นเหรอ แหม ช่างสีใส่เกียร์ถอยไม่เข้า โอ้ ชอบยางจริงอะ รูปทรงลายสวยดีอะ ไปบรรทุก โอ้โห แจ่มเลยอะ ก็เดี๋ยวจะทดสอบไปถึงอู่แล้วก็จะให้ดูว่าวินบนเท่าไหร่ วินล่างเท่าไหร่ครับ เผื่อ FC ท่านใดอยากเปลี่ยนวินเปลี่ยนอะไรครับ ก็ถ้ามันผ่านการทดสอบครับ คืนนี้น่าจะได้ส่งครับผม ไฟแสงสีก็จัดเรียบร้อยแล้วแหละ น่าจะโอเคอยู่นะ เป็นแบบสองชั้นครับคันนี้ โอ้ แต่เครื่องนี้น่าจะต้อง FC น่าจะต้องทำงานสักปีหนึ่งครับ เก็บตังค์แล้วก็เปลี่ยนเครื่องใส่ 15 แรงไปเลยครับ จะได้จบอะ แต่เครื่องนี้ก็พอได้อยู่ครับ อาจจะวิ่งไม่เร็วเท่าไหร่ แต่ว่าความแรงอะได้อยู่ครับ เพราะว่ามันมีเกียร์สโลว์ครับ ใส่โลได้ไหม ลองใส่กิโลดู ใส่กิโล มันมีโลไฮอยู่ครับ เดี๋ยว โอ้ อะไรวะ เครื่อง 10 แรงเองเหรอ เครื่อง 10 แรง กำแล้ว ต้องไปใช้งานสักปีหนึ่ง เก็บตังค์ซื้อ 15 แรง
ไม่ เครื่องมันไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหว ไม่ไหวอะ เก่าด้วย ก็ไม่ได้ว่าอย่างงู้นอย่างนี้ครับ เครื่องมัน โอ้ย เว้ย อันนี้มันไม่ใช่สามช่าแล้ว มันเป็นอะไรไม่รู้อะ ก็เครื่องก็มันยังใช้ได้อยู่ แต่ว่า เวลาเราบรรทุกเราอะไรอะ ต้องการความแรงอะ อาจจะไม่ไหวเนาะ ก็ประมาณนี้ครับ วินก็บน 4 นิ้วครึ่ง ล่างประมาณ 8 นิ้วครับ แต่ถ้าเจ้าของอยากได้แรงกว่านี้ก็เปลี่ยนวินบนเป็น 3 นิ้วครับ คือแบบว่าวินล่างใหญ่ๆ วินบนเล็ก มันจะแรงครับ แต่อาจจะวิ่งไม่ค่อยเร็วครับผม แต่ถ้าวินล่างเล็ก วินบนใหญ่เนี่ยวิ่งเร็วมากครับ แต่อาจจะกำลังไม่ค่อยมี ก็เนี่ยประมาณนี้ครับ การทดเกียร์ นี่ก็แต่งไดสตาร์ทเข้าไปในเฟืองปลายวินแล้ว อะไรก็มือ เสียง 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 เสียงอยู่ไสเสียง แสบตาครับ พอ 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 เดี๋ยวน้ำมันหมด เสียงดี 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 นี่ช่วงล่างครับ เป็นแหนบสองชั้น ช่วงล่างเก็บสีหมดแล้วครับ ก็นี่มีไฟรอบด้วยนี่ ไฟแสงสีรอบทิศทางเลยครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดน่าจะส่งคืนนี้ครับผม ถ้า FC ได้ดูคลิปนี้แล้วก็รอรับรถได้เลยครับ นี่มันจบแล้วใช่ไหม จบแล้วใช่ไหม ส่งวันไหน
ครับ วันนี้แหละ
คืนนี้
ฮะ
ส่งคืนนี้
วันนี้แหละ เดี๋ยวไปแล้วเนี่ย เอาฝากระโปรงมาใส่ก็ไป
อ๋อ เดี๋ยวจะไปวัดเดี๋ยวนี้เลยฮะ เดี๋ยวเอาฝากระโปรงมาใส่ก่อน ไอ้ช่างน้อยเอาฝากระโปรงมา นี่ครับ เจ้าของถ้าได้เห็นคลิปนี้ก็รอรับรถได้เลยครับ เพราะเดี๋ยวว่าจะลง ถ่ายเสร็จก็จะลงให้ชมเลย เออ อันนี้ฝีมือใครวะ ฝีมือใคร ของเองเหรอ ใช่ไหม เออ คันหน้าเอาแบบโค้งๆ นะ ไม่เอาเหลี่ยม เออ โค้งๆ เหมือนบังโคลนเนี่ย เออ เนี่ย โค้งๆ แบบเนี้ย เท่ๆ เลยสิ อ่ะ เดี๋ยวจะติดบังโคลนแล้วก็ ลากไปใช่ไหม หรือขึ้นรถสไลด์ ชุมแพอยู่จังหวัดอะไรวะ
ขอนแก่น
ขอนแก่น เออ ไกลอยู่นะ
300 กว่าโลอะ
เออ จากนี่
ไกลกรุงเทพ
เออ ไกลกว่ากรุงเทพอีก อ่ะ นี่ครับ สุดท้ายก็ติดฝากระโปรงแล้วก็ลากไปส่ง ไปเดี๋ยวนี้แหละเนี่ย ตอนนี้ประมาณสัก 2 โมงกว่าไปเลย เย็นๆ น่าจะถึงครับ อ๋อ โอเคครับ ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ